สวัสดีครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ผมเชื่อเลยว่าเทรดเดอร์ที่เข้ามาฟังคลิปของผมเนี่ย หลายคนเนี่ยก็น่าจะเทรดเป็นเทรดเก่ง แล้วก็มี trading setup ของตัวเองที่ใช่แล้ว ซึ่งแน่นอนครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เราเห็นว่าตลาดเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างโหดเลย และหนึ่งใน pattern ที่ณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนนิยมใช้เนี่ย นั่นก็คือ pattern ที่เรียกว่า คิว เอ็ม หรือว่า Quasimodo Key Level นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมได้เคยมีโอกาสในการทำคลิปรีวิวไว้นะ ถ้าเทรดเนี้ยเทรดยังไง เทรดแบบนี้เทรดยังไงเนี่ย เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยไม่ไม่มั่นใจนะว่าช่วงไหน แต่วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการที่ทำให้การเทรด คิว เอ็ม ของเราเนี่ยเพิ่มโอกาสนะครับในเรื่องของ Win Rate และเพิ่มโอกาสในเรื่องของ อาร์ อาร์ ผมทำยังไงวิเคราะห์อย่างไง ตัวอย่างการเทรดจริงเป็นแบบไหนไปดูกันครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมก่อนนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า Quasimodo Pattern เนี่ยมันคือ Pattern ในรูปแบบใดเนาะคือเราก็ต้องคุยกันกันก่อนว่า Quasimodo คิว เอ็ม เนี่ยจัดอยู่ในหมวดของการเล่นในกลุ่มของ Pattern ที่เป็นกลุ่มของ Reversal นะครับ หรือว่าลักษณะของการเทรดในรูปแบบของการเทรดแบบกลับตัวนั่นเองนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพในการใช้งานเนี่ย อ่ะ ผมเนี่ยตีไปเนาะ หลักการของ Pattern คิว เอ็ม เนี่ยก็คือราคาเนี่ยจะต้องมีการทำลาย Swing Low แล้วเด้งมาที่บริเวณไหล่ซ้ายนะฮะ อ่ะ ถ้าเป็นฝั่ง sell นะนะ ฝั่ง buy ก็ทำลาย swing high เนาะจำกันได้เนาะนะครับ แล้วก็เราเนี่ยก็จะตีสถานะตรงเนี้ยครับ ว่าตรงเนี้ยมันคือ Quasimodo คิว เอ็ม อ่า อันเนี้ยมันคือ Quasimodo คิว เอ็ม เราก็พิมพ์ คิว เอ็ม แอล อ่ะ แล้วก็ไปทางซ้ายนี่นะครับ และสิ่งที่เทรดเดอร์จะทำกันนั่นก็คือมันจะมีสถานะของการเกิดรูปแบบ change of character หรือหลายคนเนี่ยก็จะเขียนคำว่าการเกิดรูปแบบ CHoCH ตรงนี้นะครับ ซึ่งประเด็นมันเป็นอย่างนี้ เวลาที่เราทำตาม pattern เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้า sell ใช่ไหมอ่าเราก็จะเปิด position sell ถ้าฝั่ง buy ก็ให้คิดคิดมุมกลับเนาะนะครับ เราก็เปิด position sell แล้วก็ เอส แอล ก็เหนือ high แล้วก็ ที พี เนี่ยนะครับ ก็ที่บริเวณโซนแนวรับ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นในฝั่งของรูปแบบ Quasimodo คิว เอ็ม อันเนี้ยคือสิ่งที่เราเนี่ยมีการเรียนกันมาโดยตลอด แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เข้าใจว่าโอเค Quasimodo คิว เอ็ม เนี่ยมันคือ pattern ในรูปแบบของ reversal หรือการเทรดในรูปแบบของการเทรดแบบกลับตัว หรือว่าเน้นการเสียโครงสร้างครั้งแรกของตลาด แต่ประเด็นที่น่าสนใจของโครงสร้างนี้เนี่ยนั่นก็คือ โดยพฤติกรรมตลาดแล้วเนี่ยตลาดเนี่ยมักจะมีการเคลื่อนที่เนี่ยไม่ได้กลับเทรนด์ง่ายขนาดนั้น และการเสียโครงสร้างครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าตลาดจะมีการกลับเทรนด์เลยนะครับ เพราะตลาดอาจจะเคลื่อนที่ในรูปแบบของ flat หรืออาจจะเคลื่อนที่ในรูปแบบของการเกิดซิกแซกก็ได้ ถ้าเกิดคุณเรียนทฤษฎีคลื่น Elliott Wave มาถูกไหม เพราะนั้นเนี่ย เวลาที่ตลาดเกิด change of character เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเด้งไปบริเวณโซน คิว เอ็ม แล้วลงเลยนะทำให้เกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าการเกิด stage ของการที่ราคาเนี่ยมีการแหก ราคาเนี่ยมีการแหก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 ตลอด และทำให้จิตวิทยาเราอะเทรดเสียนะอ่ะเราลองดูรูปนี้แล้วลองวิเคราะห์เรื่องของความเป็นไปได้ก่อน ความเป็นไปได้ของมันก็คือ สมมติว่าถ้าเกิดผมเอาตรงนี้ออกไป แล้วก็เราดูจากภาพนี้ อันเนี้ยเราเห็นเป็น pattern คิว เอ็ม ถูกไหม เวลาที่ราคาเนี่ยเกิดรูปแบบนี้เนี่ย มันอาจจะลงมาตรงนี้ก็ได้ครับ มันอาจจะลงมาแค่นี้ แล้วมันก็เด้งขึ้นเลย แสดงว่าไงครับ ตรงนี้เกิด CHoCH หลอก เอา CHoCH มาใส่ตรงนี้ อันนี้มีความเป็นไปได้สูงถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งก่อน มันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้นะครับ กรณีที่สอง ราคามันอาจจะเป็น sideway ในกรอบอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ sideway แล้วก็ค่อยลงก็ได้ อันเนี้ยคือ strategy หรือ scenario ที่สวย โอเค เราก็ได้กำไรอยู่ดีแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็น sideway อย่างนี้ล่ะ sideway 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 สักพักหนึ่งขึ้นพุ่งหลาวอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราก็เจ็บจี๊ดถูกป่ะ เพราะว่าเราก็ถือรอลุ้นให้มันลงมา แล้วการ sideway ก็กินระยะเวลานานจนเรารู้สึกว่าเราหงุดหงิดเนาะ สุดท้ายเนี่ยนะครับ เราก็เห็นสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ไม่สู้ดีนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็เกิด เอส แอล ก็ทำให้จิตวิทยาเราเสียอีกนะครับ อ่ะ แล้วพอเราเห็นสถานการณ์หรือเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคำถามคือไอตัว pattern คิว เอ็ม เนี่ย ณ ปัจจุบันมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า คำตอบคือมันยังใช้ได้ครับ แต่เราจะต้องปรับเงื่อนไขในการใช้เล็กน้อยครับ การปรับเงื่อนไขในการใช้เนี่ยทำอย่างไรนะครับ เราอาจจะต้องใช้เทคนิคอื่น หรือองค์ประกอบเทคนิคอื่นเนี่ยเข้ามาเป็นตัววิเคราะห์ร่วมนะ เป็นตัววิเคราะห์ร่วมคู่กับการเทรดในรูปแบบของ Quasimodo คิว เอ็ม แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การที่จะใช้เครื่องมืออื่นในการวิเคราะห์ร่วมเนี่ย เราจะใช้อะไรบ้าง แล้วมีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้าง อันที่หนึ่งครับ เราให้เรามาดูตรงภาพนี้ ตรงเนี้ยจังหวะที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย เราต้องรู้และเข้าใจก่อนว่ามันเด้งมาในรูปแบบไหนอ่ะถ้าเกิดว่ามันเด้งมาในรูปแบบของอ่ะนะฮะถ้าเกิดว่ามันเด้งมาในรูปแบบของ rising wedge อ่ะเราลองจินตนาการนะ มันเด้งมาในรูปแบบของ rising wedge ก่อน แล้วราคามันลงมาเงี้ย เออ ตรงเนี้ยก็แสดงว่าเกิด pattern สาม ดี เกิด pattern rising wedge มี supply zone ที่บริเวณโซนไหล่ของ คิว เอ็ม ด้วย อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะสามารถที่จะเข้า sell ได้ หรือในฝั่ง buy เนี่ยก็คือ falling wedge ฝั่ง sell ก็คือ rising wedge เนาะนึกภาพนึกภาพตามกันทันเนาะนะครับ หรือบางทีเนี่ยอาจจะมีการเด้งแค่ สอง จุดเป็นแบบนี้ก็ได้ อาจจะเด้งแค่ สอง จุด แต่ว่าในตัวของในตัวของในตัวของอการเด้งอย่างเงี้ยนะครับ ในตัวของการเด้งแบบเนี้ย ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ย หรือ oscillator ต่างๆ เนี่ย ดันมีการเกิดสัญญาณที่เป็นเอ่อ divergence นะฮะอ่าอาจจะมีการเกิดสัญญาณที่เราเรียกว่าเออน้องเขาเกิดรูปแบบ divergence ใน oscillator ต่างๆ ซึ่ง oscillator ยอดฮิตก็อาจจะเป็นตัว อาร์ เอส ไอ เนาะแล้วก็อาจจะเป็น Sto นะครับ หรือใครเทรด harmonic pattern ก็ได้อ่ะ harmonic pattern ก็ได้ ตรงบริเวณโซน คิว เอ็ม เนี่ย มีการ confirm เป็นเอ่อ เอ บี แล้วก็เอ่อ C แล้วก็ตรงนี้เป็นฝั่ง D พอดีอย่างเงี้ย แล้วตรงนั้นน่ะมี supply พอดีอย่างเงี้ย เราก็สามารถพิจารณาในการเข้า position ฝั่ง sell ได้ ฝั่ง buy ก็คิดมุมตรงกันข้ามนะครับ อยากให้ลองจินตนาการแล้วก็ไปฝึกตีดูนะครับอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างสถานการณ์ คิว เอ็ม ที่น่าสนใจนะครับ ผมขอยกเคสอันนี้เป็นคู่ อี เจ ละกันนะครับ เพราะว่าง่ายต่อการค้นหานะครับ ง่ายต่อการค้นหานะครับอ่ะเราไปที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงละกันนะครับ อย่างเช่นใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เราเห็นออเดอร์นี้ก่อนครับ เราต้องมาดูก่อน เราเห็นออเดอร์นี้ก่อนนะครับ ออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์นี้ ออเดอร์นี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน Quasimodo คิว เอ็ม ประเภทหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งใน Quasimodo คิว เอ็ม ประเภทหนึ่งนะ ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่เกิดขึ้นนะ อ่ะ อันเนี้ยเป็น pattern คิว เอ็ม แต่แน่นอนผมว่าถ้าเกิดใครเทรดแล้วเก็บไปก่อนเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่ามันตกลงมาแรงมากนะครับ ตอนนี้ก็เด้งอยู่นะ ก็รอลุ้นว่ามันจะลงต่อหรือเปล่านะครับ อืม ตรงนี้เป็น Quasimodo คิว เอ็ม ก่อน อ่ะ สมมติเรามองภาพนี้เป็น Quasimodo คิว เอ็ม นะครับ เอ่อ เราเปิด position sell ตรงนี้ฮะ ตรง ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เอส แอล เนี่ยอาจจะอยู่ที่ ร้อย point มันลงมาเนี่ย มันลงมาเต็มที่เลยนะ ก็คือประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ แสดงว่าออเดอร์เนี้ยเราทำ เจ็ด อาร์ อาร์ นะ ขนาดมันยังไม่ลงมาถึง ที พี ที่โซนด้านล่างนะ ผมว่าเป็นผมเนี่ยวันศุกร์เนี่ยผมก็อาจจะเก็บเก็บไปก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า swap ตัว ตระกูล J เนี่ยถ้าเกิดถือฝั่ง sell เนี่ย swap มันเป็นลบเนาะนะครับอ่ะแล้วทำไมออเดอร์เนี้ยถึงมีความน่าสนใจ เพราะชุดของราคาครับ ตรงเนี้ย มันเกิดเป็นรูปแบบ สาม ดี ครับ มันเกิดเป็นรูปแบบ สาม ดี ที่ย่อมาจาก pattern T-dive นะ อ่ะ มี confirm สอง สอง แล้วนะครับ อ่ะ แล้วถ้าเราเกิดว่าเราเปิดตัว oscillator อย่างเช่น อาร์ เอส ไอ ก็ได้ครับ อ่ะ อย่างเช่น อาร์ เอส ไอ เราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวของ อาร์ เอส ไอ ชุดนี้นะ อ่ะ ไปดูสัก เอ็ม สามสิบ ละกัน อาร์ เอส ไอ ชุดนี้เนี่ย มันมีการเกิด เห็นไหม divergent คือราคาเนี่ยมันขึ้นเป็น pattern สาม ดี เสร็จแล้วเนี่ยตัว oscillator เนี่ยมันกดลง แสดงว่าอันเนี้ยเป็นเหตุผลในการที่บ่งบอกว่าราคาตลาดเนี่ยตัวคู่ อี เจ เนี่ยอาจจะมีการเกิดสัญญาณ sell หรือเกิดสัญญาณลง อันเนี้ยก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างดีและมีประโยชน์ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้อธิบายเรื่องของการเทรดในรูปแบบ คิว เอ็ม หรือว่า Quasimodo Pattern ในปี สองพันยี่สิบห้า ใช้ยังไง การเทรดแบบนี้เราสามารถ confluence ยังไงบ้าง แล้วก็วิธีแก้สถานการณ์การเกิดสถานการณ์การแหกเนี่ยมันมีแบบไหนนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ